สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็พาเพื่อนๆมาบุกที่ห้องนอนของแนนกันค่ะ ประเด็นนะมันมีอยู่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ตอนแรกที่ interior ออกแบบห้องแนนเนี่ยก็คิดไว้ว่าอยากได้ห้องแบบสไตล์มินิมอลนะแบบขาวดำอะไรประมาณนี้เนาะก็พอเวลาผ่านไปด้วยความที่ห้องเรามันเป็นแบบห้องใช้งาน แล้วมันก็มีของจุกจิกที่แบบว่าต้องวางต้องใช้เยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะคะว่ารูปที่ interior เนี่ยออกแบบเป็นยังไงก็แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปนะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วมันรกมากๆเลยนะ คือแบบพยายามที่จะเก็บพยายามที่จะแบบทำทุกอย่างแล้วแต่คือมันไม่สามารถที่จะเก็บได้จริงพอมาวันนี้นะแนนก็เลยคิดว่าเราจะต้อง renovate ห้องใหม่แล้วค่ะ คืออยากได้ห้องแบบที่มันเป็นสตูดิโอถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ ให้มันดูแบบมินิมอลมินิมอลเกาหลีนิดนึงที่แบบว่าเข้ากับธีมของเราที่มันเป็นห้องที่เราแบบอยากได้จริงๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปอัปเดตห้องของแนนกันว่าแนนทำไปถึงไหนแล้วเก็บของไปถึงไหนแล้ว แล้ววันนี้จะแต่งห้องสไตล์ไหนก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะอันนี้แนนก็พามาดูอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะ คือมุมเนี่ยมันจะเป็นมุมแบบขาวๆก็จะมีตู้อันนี้ข้างในก็จะแบบว่าเป็นกระจกนะคะ แบบคล้ายๆโต๊ะเครื่องแป้งเนอะตรงนี้ แล้วก็มีตู้ใส่ของตู้ใส่ของตอนนี้แนนก็เคลียร์ทุกอย่างอะหมดแล้ว แล้วแนนก็รู้สึกว่ามันดูโล่งไปนะ คือมันน่าจะมีอะไรที่แบบว่ามีความแบบเป็นต้นไม้มินิมอลเขียวๆอะไรนิดนึงให้มันดูแบบเป็นคาเฟ่เนาะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันค่ะว่าเอาต้นไม้อะไรมาวางดีค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องใหม่ของแนนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบห้องใหม่ของแนนกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ห้องก็สวยแล้วนะ ทุกอย่างก็ดูดี perfect เลย แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเลยสำหรับห้องนอนก็คือหมอนค่ะสำหรับแนนนะคะ หมอนก็คือเป็นสิ่งสำคัญเลย เพราะว่าแนนอะเป็นไมเกรนนะคะ แล้วเวลาที่เรานอนหมอนไม่ดีหรือว่าชุดเครื่องนอนของเราเนี่ยมันไม่ดีไม่เหมาะสมกับตัวเราเนี่ยก็จะทำให้เราตื่นมาแล้วก็ไม่ค่อย happy นะ แล้วก็บางทีก็ปวดหัวไมเกรนเหมือนกัน แนนก็มีตัวช่วยดีๆค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกันก็คือหมอนของ Komfy ค่ะ วันนี้แนนเอามาให้ดูถึงสามรุ่นเลยนะ ที่แนนใช้ประจำเลยสามอันนี้คือขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมอนของ Komfy ที่แนนปลื้มมากๆเลยนะ ตัวนี้จะบอกว่าปลื้มเป็นพิเศษเลย เพราะว่าตัวนี้ค่ะคือรุ่น Cool Comfort Calm ค่ะ เป็นหมอนรูปตัว U นะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่าหมอนรูปตัว U คืออะไร คือจะมีพนักพิงตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแขนค่ะ มีแขนทั้งสองข้างเลย นี่ มีแขนทั้งสองข้างเลย หมอนรูปตัว U อันนี้ค่ะทำจากผ้า เค ทู Cool เลยนะคะ ก็ผ้าก็จะให้ความรู้สึกเย็นนะคะ นี่จับไปยังรู้สึกว่าเย็นๆอยู่เลยนะ คือรู้สึกว่าแบบเวลานอนแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะแบบสาสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้ค่ะ เขามาพร้อมตะข่ายตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม มีตะข่ายเยอะมากๆเลย ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันระบายความร้อนได้ดีเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้นอนได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะแบบว่า เออเราพิงนอน แล้วก็มีแขนนะคะสองข้างเหมือนโอบเราไว้ทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งสองฟังก์ชันเลย ไม่ว่าเราจะนอนหรือเราจะนั่งก็ได้ เวลาเรานั่งเนี่ยเราก็ใช้แบบว่าเวลาเราทำงานเนาะ ส่วนตัวแนนต้องบอกก่อนนะว่าแนนเป็นคนที่ชอบนอนบนเตียงแล้วทำงานอาจจะเล่นแท็บเล็ตหรือว่าเล่นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าเวลาเรานอนแล้วหลังเราอะค่ะ มันจะมีส่วนช่องว่างระหว่างตัวที่เราพิงกับ กับหลังเรานะ ก็จะมีช่องว่างจะทำให้รู้สึกว่าปวดหลังนะคะ ตัวนี้ก็เข้ามาช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับ Cool Comfort Calm ตัวนี้นะ หมอนรูปตัว U ค่ะ แนะนำมากๆเลยใครที่ชอบทำงานบนเตียงหรือทำงานบนโซฟานะ ต้องมีเลยค่ะตัวนี้ใช้ประจำเลยตัวนี้ชอบมากๆค่ะ มาต่อกันที่เจ้าหมอนตัวที่สองกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็บอกเลยนะว่าปลื้มมากๆก็เป็นของแบรนด์ Komfy เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Cool Kid ค่ะอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันดียังไงมันแตกต่างจากหมอนธรรมดายังไง จริงๆแล้วนะว่าดีไซน์ก็แตกต่างจากหมอนธรรมดาแล้วนะ เพราะว่าดีไซน์ตรงนี้จะแบ่งเป็นสองข้างค่ะ ก็ข้างนึงก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็จะเป็นมีร่องๆเป็นหลุมๆนะคะ ก็สำหรับการนอนในสองสไตล์ค่ะ ตัวข้างล่างเนี้ยค่ะที่เป็นแบบว่าเป็นเรียบๆนะ ตรงเนี้ยสามารถที่จะแบบว่าเหมาะกับคนที่เป็นไมเกรนนะคะ อย่างแนนน่ะแนนจะชอบนอนฝั่งนี้นะ รู้สึกว่ามันนอนแล้วรองรับต้นคอดี คือมัน support ต้นคอของเราดีมากๆเลยค่ะตัวนี้ ส่วนวันไหนนะที่แบบว่าเออรู้สึกแบบสบายๆไม่ได้ปวดไมเกรนไม่ได้เป็นอะไรแนนก็จะชอบนอนฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีความแบบเออเป็นแบบเต๋าๆมีแบบเป็นร่องเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ คือตรงเนี้ยมันจะดีสำหรับที่ว่าเรานอนตะแคงค่ะ เวลาเรานอนตะแคงเนี่ยก็มันจะแบบเราอาจจะแบบว่าโดนหูนะ โดนกดทับที่หูกดรัดที่ไหล่อย่างเงี้ยก็ตัวนี้เหมาะมากๆเลย แล้วเขาก็มีให้เลือกถึงสามไซส์เลยนะคะ ก็คือ S M L นะ คือถามว่าสามไซส์เนี่ยมันต่างกันยังไงสามไซส์มันต่างกันตรงที่ความหนาของมันค่ะ ตัวนี้แนนเลือกมาเป็นไซส์ M นะคะ ตอนแรกก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะใช้อะไร แต่ว่ามีพี่ๆคอยแนะนำนะคะ เป็นพี่ๆของทางแบรนด์เลย ก็คอยแนะนำว่าเขาก็จะถามเรานะว่าเราสูงเท่าไหร่ แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ เราชอบนอนแบบไหน แล้วเขาก็จะคิดมาให้เลยว่าเราควรที่จะใช้หมอนไซส์ไหนเบอร์ไหนนะคะ ก็ดีมากๆเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนนชอบมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งผ้าก็เป็นผ้า เค ทู Cool เหมือนกันค่ะ ก็ทำให้แบบระบายความร้อนได้ดี แล้วเวลานอนก็รู้สึกว่าเย็นอุ่นมากๆเลย จริงๆแนนเป็นคนที่แบบ loyalty กับแบรนด์ไหนแล้วรู้สึกว่าต้องใช้แบรนด์นั้นตลอด คือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแบรนด์สักเท่าไหร่ ของ Komfy นี่คือแบบชอบมากๆ เราใช้ประจำมีทุกรุ่นเลยค่ะ เกือบทุกรุ่นเลยของ Komfy เนาะ ชอบมากๆเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่ชอบเหมือนกันนะคะ Cool Kid ค่ะ ค่ะก็มาถึงเจ้าหมอนรุ่นสุดท้ายที่แนนพามาดูนะ อันนี้ก็เป็นของ Komfy เหมือนเดิม จะบอกว่า Komfy นี่ love สุดๆเลย ตัวนี้เป็นรุ่น Hotel King ค่ะ เห็นไหมว่ามันจะใหญ่มากๆเลย อันเนี้ยเอาใจคนที่ชอบนอนโรงแรมนะ คนที่แบบว่าอยากมี feel แบบการนอนบนโรงแรมแบบนอนเตียงดูด หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนอนเตียงดูดคืออะไร คือเวลาเรานอนที่โรงแรมเราจะรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนเตียงดูดเข้าไปเลย แล้วก็รู้สึกแบบผ่อนคลายสบายมากๆ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะ ก็คือหมอนเจ้าตัวนี้นะ ดีมากๆเลยแบบเหมือนนอนอยู่ที่โรงแรมเลยค่ะ อันเนี้ยแนนอะใช้ประจำเลยแนนรู้สึกว่ามันแบบมันโอบอุ้มดี จริงๆแล้วอันเนี้ยเขามีสองไซส์นะคะ ก็จะมีแบบ soft กับแบบ firm นะคะ อันนี้แนนเลือกแบบ firm มานะ soft มันจะแบบประมาณแบบนุ่มฟูอะไรอย่างเงี้ย firm มันก็จะแน่นขึ้นนิดนึง อันนี้ที่แนนชอบมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะที่ดีของเจ้ายี่ห้อ Komfy เนี่ยก็มีประกันด้วยนะคะ ประกันให้หนึ่งปีเลย ถ้าแบบยุบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเติมได้ดีมากๆเลย ก็คือชอบมากๆ อันนี้คือนอนทุกวันแล้วรู้สึกว่าปลื้มเลยอยากจะมาแชร์ เห็นปะว่ามันใหญ่มาก เวลานอนแล้วมันแบบเหมือนมันแบบเวลาเรานอนเรากดลงไปปุ๊บทุกอย่างมันจะแบบโอบเราแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบใช้ดีมาก อันนี้คือใช้ประจำ บอกเลยว่าใช้ประจำจริงๆ อันนี้แบบ love ชอบ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับหมอนสามตัวแล้วก็ห้องนอนใหม่ของแนนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ จริงๆแนะนำเลยหมอนดีๆ คู่กับห้องนอนดีๆแน่นอน อันนี้ใช้มาแล้วไม่เคยผิดหวังเลยก็เลยอยากจะบอกต่อนะคะ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ใครอยากให้แนนทำคอนเทนต์อะไรดีๆ ก็แนะนำกันมาด้านล่างได้นะคะ ส่วนวันนี้แนนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ